โมครับพูดถึงเกมนี้ครับ
ครับ ครับก็เป็นเกมที่สนุกครับผมครับสนุกต่างคนต่างมาเล่นด้วยความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ด้วยวิธีการนะครับและหัวจิตหัวใจครับครับผม
โอ้โหวันนี้ถึงช่วงต่อเวลาเลยพี่
ครับ
มันหัวจิตหัวใจนะฟุตบอลเหลือผู้เล่น10 คนตรงนี้มองยังไงครับ
ครับก็อย่างที่บอกครับว่าการเล่นในบ้านนะเป็นสิ่งสำคัญครับผม ในเรื่องของ แฟนบอลนะครับที่จะเข้ามา support และสร้างความมั่นใจนะครับแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ให้กับน้องๆในทีมนะครับมันเป็นกำลังใจสำคัญเลยสำหรับพวกเขานะครับ นอกบ้านก็สำคัญเหมือนกันครับผม ถ้านอกบ้านมีแฟนบอลที่เยอะขนาดนี้ครับผมก็คิดว่าในบ้านนอกบ้าน ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
ผมมีไปสองเรื่องครับ
ครับ
หนึ่งแฟนบอลเข้ามาสนามเกือบเต็มความจุ สองสกอร์ที่ออกมาครับทั้งที่เราเหลือ10
ครับ ครับ
คนตรงนี้พี่มองยังไง
ก็ ผมชื่นชมน้องๆครับน้องๆทุกคนเลยครับที่ได้ทำหน้าที่ ที่ดีนะครับ ก่อนเริ่มการแข่งขันผมได้บอกน้องๆว่านะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเรานะครับผมไม่ว่ามันจะจบมายังไงก็แล้วแต่นะครับให้กอดกันไว้นะครับให้รักกันให้เป็นทีมสปิริตแบบนี้นะครับ ให้เป็นแบบนี้ตลอดไปครับเขาก็แสดงออกมาในเรื่องของหัวจิตหัวใจนะครับ ความเป็นนักสู้นะครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญเลยนะครับเขาทำให้แฟนบอลได้เห็นครับว่าครับพวกเขาครับ ต้องเป็นผู้ชนะ
เกมต่อไปครับ
ครับ
ชี้ชะตากับ นครศรี
ครับ
มองยังไงครับ
ครับก็มาไกลแล้วครับมันหยุดไม่ได้แล้วครับเราก็ต้องไปต่อนะครับไปให้สุดครับ อย่างที่ target ได้ตั้งไว้ครับระหว่างทางเราใกล้เข้ามาอีกแล้วครับผมครับ
สุดท้ายครับ
ครับ
พูดถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับถ้าไม่มีพวกท่านนะครับสโมสรก็ขับเคลื่อนต่อไป ลำบากแน่นอนครับมีพวกท่านเข้ามานะครับมันเหมือนแรงกระตุ้นนะครับเหมือน ลงไปเล่นด้วยกันเลยนะครับผมอยากให้พวกเรามาส่งเสียงเชียร์กับเกมนะครับ แมตช์ในบ้านนะครับ หลังจากเราไปเยือนเขาแล้วนะครับผมมาให้เต็มสนามเลยขอบคุณแทนเด็กๆแล้วก็ขอบคุณแทนผู้บริหารด้วยนะครับที่ทุกคน support สโมสรอย่างเต็มที่และมาด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ